ครับ วันนี้จะมาทดสอบไฟฉาย Nitecore นะครับ รุ่น อี เอ สี่สิบเอ็ด ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อน ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันยี่สิบ ลูเมนนะครับ ส่องได้ไกล สามร้อยสามสิบห้า เมตร นี่นะครับ นี่สวิตช์เปิดปิด มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่กระพริบนะครับ อันนี้เป็นตาราง runtime นะครับ เป็นสเปคคร่าวๆของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูความสว่างกันนะครับ อันนี้คือ Turbo Mode นะครับ สามร้อยสามสิบห้า เมตร นะครับ โอเคครับ